สวัสดีครับกับผมนายกิตติธัช เกตุทองนะครับ มาจากคณะมนุษยศาสตร์ครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องมือที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการทำสื่อสังคมออนไลน์ นั่นก็คือแอป Canva นั่นเองครับ Canva นะครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ช่วยให้เราสามารถออกแบบสื่อได้อย่างง่ายดายครับ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์โลโก้หรือว่า Presentation ครับ จุดเด่นของ Canva นะครับก็คือใช้งานง่าย มีเทมเพลตสำเร็จรูปเนี่ยหลายรูปแบบเลยทำให้คนที่ไม่มีทักษะนะครับ ก็สามารถออกแบบสื่อได้อย่างสวยงามเลยครับ นอกจากนี้ Canva ยังสามารถใช้งานได้ทั้งบนเว็บไซต์และแอปพลิเคชันทำให้เราสามารถออกแบบงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ ครับ โดยอันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวฟีเจอร์ของแอป Canva นะครับ พอเราเข้ามาในแอป Canva แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้คลิกไปที่สร้างครับ วันนี้เราจะมาสร้าง Presentation กันนะครับ โดยเราก็จะคลิกไปที่ Presentation ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเทมเพลตสำเร็จรูปนะครับ ที่ให้เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันนี้นะครับ นี่ครับเราก็เลือกนี่เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตที่เราเลือกนะครับ เราก็สามารถแก้ไขตามที่เราชอบได้เลยครับนี่ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่แชร์ แล้วก็ดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง พี ดี เอฟ แล้วก็เป็นรูปภาพได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับเครื่องมือที่นำมาเปรียบเทียบของ
สำหรับเครื่อง
Canva นะครับ อันดับแรกก็จะเป็น Adobe Express ครับ โดยก็จะมีเทมเพลตเหมือนกัน แต่มีฟีเจอร์ขั้นสูงบางอย่าง ที่จะต้องเสียเงินในขณะที่ Canva เปิดให้ใช้ได้ฟรีหลายฟีเจอร์ครับ อันดับที่สองนะครับ นั่นก็คือ Figma นะครับ เหมาะกับการออกแบบสำหรับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน แต่ Canva จะเหมาะกับการทำสื่อคอนเทนต์ทั่วไปมากกว่า เพราะใช้งานได้ง่ายและก็รวดเร็วครับ มาในส่วนของจุดด้อยของ Canva กันบ้างนะครับ แม้ว่า Canva เนี่ยจะใช้งานง่าย แล้วก็มีเทมเพลตให้เลือกหลากหลาย แต่ก็มีจุดด้อยครับ เช่น ฟีเจอร์ขั้นสูงบางอย่างจะต้องเสียเงินเพื่อใช้งานครับ สอง ความยืดหยุ่นในการปรับแต่งเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าซอฟต์แวร์มืออาชีพครับ สาม การพึ่งพาอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้การทำงานออฟไลน์นะครับทำได้ไม่เต็มที่ครับ และ สี่ หากหลายคนใช้เทมเพลตเดียวกันนะครับ ก็สามารถทำให้งานของเรานะครับซ้ำกับงานคนอื่นได้
ทั้งหมด
นี้ก็คือการแนะนำ Canva นะครับ เครื่องมือที่จะสามารถช่วยสร้างสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นไปได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ หวังว่าทุกคนจะไปลองใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ